ไตรสิกขา ไตรสิกขา เป็นหลักการสำคัญในการปฏิบัติธรรมของพระพุทธศาสนา ที่หลวงปู่ปราโมทย์ ปาโมชโช เน้นย้ำให้เข้าใจ และนำไปปฏิบัติ โดยประกอบด้วย 3 ส่วนหลัก ได้แก่ ศีล สมาธิหรือจิตตสิกขา และปัญญาหรือปัญญาสิกขา การปฏิบัติธรรมตามแนวทางไตรสิกขา จะนำไปสู่การเห็นความจริง และพ้นทุกข์ได้จริง ไตรสิกขา The Threefold Training เป็นเหมือนแผนที่หรือหลักสูตร ที่พระพุทธเจ้าวางไว้ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติได้พัฒนาตนเองไปสู่ความหลุดพ้น หลวงปู่ปราโมทย์กล่าวว่า การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อน แต่เป็นเรื่องเรียบง่ายที่ให้ผลจริง การเรียนธรรมะคือการศึกษาตนเอง เรียนรู้กายและใจของตนเองอย่างถ่องแท้ 1. ศีลสิกขา การศึกษาเรื่องศีล 1. ความสำคัญของศีล ศีลเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติธรรม หากศีลไม่บริสุทธิ์ จิตใจก็จะไม่มีทางเจริญก้าวหน้าได้ ศีลช่วยปกป้องคุ้มครองผู้ปฏิบัติทั้งในปัจจุบันและอนาคต และเป็นทางไปสู่พระนิพพาน การรักษาศีลทำให้จิตใจเป็นปกติ มีเครดิตในสังคม และทำให้จิตรวมเป็นสมาธิได้ง่าย การปฏิบัติศีล ให้ตั้งใจรักษาศีล 5 ข้อไว้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ การรักษาศีลไม่ใช่เพียงแค่งดเว้นจากการกระทำทางกาย และวาจาที่ไม่ดีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการไม่เบียดเบียนตนเอง และผู้อื่นด้วยความคิดด้วย หากจิตใจคิดจะทำชั่ว ให้มีสติรู้เท่าทันความคิดนั้นเสียก่อน หากศีลยังไม่ดีก็ต้องพยายามถือให้ดีขึ้น หลวงปู่ปราโมทย์ยังแนะนำให้หมั่นตั้งใจรักษาศีลในแต่ละวัน เพื่อให้พร้อมรับความตายที่อาจมาถึงได้ทุกเมื่อ จิตตสิกขา หรือการศึกษาเรื่องจิตหรือสมาธิ ความหมาย จิตตสิกขาคือการเตรียมความพร้อมของจิตให้เหมาะสมแก่การเจริญปัญญา สมาธิในที่นี้แบ่งออกเป็น 2 ชนิด 1. อารัมมณูปนิชฌาน สมาธิเพื่อความสงบและกำลัง เป็นการฝึกจิตให้อยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอารมณ์นั้นต้องเป็นอารมณ์ที่จิตชอบและไม่กระตุ้นกิเลส เช่นการรู้ลมหายใจเข้าออก อานาปานสติ การบริกรรมว่าพุทโธ การรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัย พุทธานุสติ การฝึกนี้ช่วยให้จิตได้พักผ่อนมีเรี่ยวแรงและไม่ฟุ้งซ่าน 2. ลักขณูปนิชฌาน สมาธิเพื่อความตั้งมั่นและเจริญปัญญา เป็นการฝึกจิตให้ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน โดยอาศัยการรู้เท่าทันพฤติกรรมของจิต เช่น เมื่อจิตหนีไปคิด ให้รู้ทันว่าจิตหนีไปคิด การรู้ทันเช่นนี้ทำให้จิตที่หลงคิดดับไป และจิตที่เป็นผู้รู้เกิดขึ้นแทนที่ จิตที่ตั้งมั่นนี้จะทำให้เกิดสติอัตโนมัติ และพร้อมที่จะเจริญปัญญาได้อย่างแท้จริง ปัญญาสิกขา หรือการศึกษาเรื่องปัญญา ความหมาย ปัญญาคือการเห็นความจริงของรูปนามกายใจว่า ไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์ ดุขขัง และไม่ใช่ตัวเรา อนัตตา การเจริญปัญญา พัฒนาได้ด้วยการเจริญสติปัฏฐาน 4 ซึ่งได้แก่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การพิจารณากาย รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของร่างกายในอิริยาบถต่างๆ การยืน เดิน นั่ง นอน การหายใจเข้าออก การทำงานของอวัยวะภายใน เช่น หัวใจเต้น เห็นว่าร่างกายเป็นเพียงก้อนธาตุที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ถูกบีบคั้น จนเห็นว่าร่างกายเป็นเพียงก้อนทุกข์ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน การพิจารณาเวทนา รู้สึกถึงความสุข ความทุกข์ หรือความเฉยๆที่เกิดขึ้นในใจ เห็นว่าความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับไป แม้ความสุขก็เป็นทุกข์ได้ เพราะมันไม่เที่ยงและเป็นการเสียดทางจิตอย่างละเอียด จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การพิจารณาจิต รู้เท่าทันสภาพของจิตที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นจิตโลภ โกรธ หลง มีศรัทธา ขยัน เบื่อหน่าย เห็นว่ากิเลสเหล่านี้เป็นคนละส่วนกับจิต และเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จิตนี้เองเมื่อปัญญาแก่กล้าขึ้น จะถูกเห็นว่าเป็นตัวทุกข์เช่นกัน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การพิจารณาธรรม เห็นกระบวนการที่จิตสร้างความทุกข์ขึ้นมา ปฏิจจสมุปบาท เห็นการเกิดดับของธรรมารมณ์ที่รับรู้ผ่านอายตนะทั้ง 6 คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และเห็นว่ากิเลสเกิดขึ้นเมื่อจิตเข้าไปปรุงแต่ง เป้าหมายสูงสุด เมื่อปัญญาแก่กล้า จิตจะเห็นความจริงว่า แม้แต่กระทั่งจิตผู้รู้เองก็เป็นตัวทุกข์ เพราะมันไม่เที่ยง ถูกบีบคั้น และบังคับไม่ได้ เมื่อเห็นทุกข์แจ่มแจ้ง จิตจะปล่อยวางความอยากและความยึดถือ ทำให้ตัณหาและอุปาทานดับไป นำไปสู่การเข้าถึงพระนิพพาน การเชื่อมโยงและการปฏิบัติจริง ความสมดุล ศีลสมาธิและปัญญาต้องสมดุลกัน ศีลที่ดีจะช่วยให้สมาธิตั้งมั่น และจิตที่ตั้งมั่นพร้อมเป็นผู้รู้จะนำไปสู่การเจริญปัญญา ปฏิบัติทุกวัน การปฏิบัติธรรมไม่ใช่แค่การเรียนรู้ แต่ต้องลงมือปฏิบัติจริงทุกวัน แบ่งเวลาสำหรับการปฏิบัติในรูปแบบ formal practice เช่น การนั่งสมาธิ หรือเดินจงกรมอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง และฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวัน informal practice โดยการรู้เท่าทันกายและใจที่เคลื่อนไหวอยู่ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ข้อควรระวัง 1. ความอยากได้ผล อย่าใจร้อนหรืออยากได้ผลเร็ว พระนิพพานได้มาเพราะสิ้นอยาก ไม่ใช่เพราะความอยาก 2. การคิดมาก อย่าคิดมากหรือสงสัยมาก เพราะจะทำให้วนอยู่ในความคิดและไม่ลงมือปฏิบัติ 3. การบังคับจิต อย่าพยายามบังคับ ข่ม หรือกดจิตให้สงบหรือนิ่งเฉย การบังคับทำให้จิตตึง เครียดหรือแน่น ให้รู้จิตตามที่มันเป็นอย่างเป็นธรรมชาติ 4. การติดสุข อย่าติดอยู่ในความสงบ ความสุข หรือสภาวะที่ดีงามที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ เพราะสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงและเป็นเพียงของแถม 5. ความท้อแท้ การปฏิบัติอาจมีช่วงเจริญและเสื่อมสลับกันไป ให้มีความอดทนและไม่ยอมแพ้กิเลส 6. การแสวงหา ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องออกไปแสวงหาภายนอก แต่เป็นสิ่งที่ต้องสังเกตและเรียนรู้จากกายและใจของตนเอง หลวงปู่ปราโมทย์ย้ำว่า ธรรมะคือเรื่องธรรมดาที่สุด ไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อน การลงมือปฏิบัติด้วยความเข้าใจในหลักไตรสิกขาอย่างถูกต้อง จะนำทางสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง